มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคนะคะมีโชคอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าใดนะคะมื้อนี้เอ่อวันที่เท่าใดล่ะนะคะมื้อนี้วันที่วันที่หกบ่ค่ะพี่น้องนะคะวันนี้วันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับมื้ออื่นนี่วันศุกร์ค่ะพี่น้องเนี่ยกันว่าถึงว่าวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะมักจะมีทางต่างประเทศแล้วนี่ล่ะถ้ามีทางต่างประเทศ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าหยังนะคะเพราะว่ามันสิมีทางต่างประเทศแล้วคันบอกว่ามีทางต่างประเทศ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ต้องหาแนวทางอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับคลิปนี้ อาจจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องเป็นงานลอยกระทงวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะหลายจังหวัดหลายพื้นที่ค่ะพี่น้องก็มีการจัดงานลอยกระทงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ากันว่านะคะสำหรับอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องกะนี่ล่ะนะคะได้มีการย่างสำรวจงานวันเพาะเนาะพี่น้องเนาะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนี่มีอยู่ทุกจังหวัดจริงๆไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนก็ตามอย่าไปจังหวัดใดก็ตามภาคกลางตอนนี้ก็มีภาคกลางมีบ่มีหลายเอาโลดละภาคกลางภาคใต้ก็มีนะคะภาคใต้ภาคที่แบบเพิ่นบ่ค่อยมักเบิ่งหมอลำนะคะส่วนมากแล้วการอ่าแสดงที่เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นก็สิเบิ่งเป็นพวกแบบลิเกประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหนังตะลุงหยังประมาณนี้ทางภาคกลางนะคะเพิ่นแบบบ่ค่อยมักเบิ่งหมอลำแต่แทบไม่น่าเชื่อภาคกลาง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็เยอะเหมือนกันเอิ้นมามีแทบทุกภาคภาคเหนือก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเหนียวแน่นนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวานนี้ทางนครสวรรค์นะคะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเยอะมาส่งกำลังใจน้องอย่างล้นหลามเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็สิเป็นอยู่ช่วงช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องที่อุ๋งอิ๋งเหมือนน้องกำลังไปเฮ็ดหยังสักอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องกับทางด้านเสี่ยนนท์นะคะแน่นอนค่ะว่าคันมีเสี่ยนนท์คันมีพ่อกานต์ชัยนะคะคันมีเจบีเฮามักสิได้เลขจากอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเพราะว่าพ่อกานต์ชัยพ่อนนท์แม่บีมักสิแบบล่อถามหรือว่าล่อให้อุ๋งอิ๋งเขียนตัวเลขหรือแบบมักสิล่อให้อุ๋งอิ๋งแบบสัมผัสสิ่งของที่มีตัวเลขประมาณนี้แล้วครั้งนี้รอบนี้ก็เช่นกันนะคะเอาเดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันสักหน่อยสักก่อนนะคะก็ต้องปิดเสียงไว้พร้อมค่ะพี่น้องเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์มีเพลงด้วยเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เบิ่งอ่าภาพเคลื่อนไหวเอานะคะสำหรับตัวเลขก็บอกเลยนะคะว่าตาดีได้ตาร้ายเสียผู้ใดที่เห็นชัดก็ได้โชคไปผู้ที่บ่เห็นก็อ่าแล้วแต่ดวงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน นั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็บ่ได้เปิดเสียงเพราะว่าอ่าเป็นเสียงเพลงค่ะพี่น้องเป็นเสียงเพลงก็เลยต้องปิดไว้น่าย้านติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลายคนก็คือสิพากันเห็นตัวเลขอยู่ตัวทางด้านเสี่ยนนท์ค่ะพี่น้องได้มีการชูใบหยังสักอย่างขึ้นนี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินบ่แน่ใจว่าเป็นใบอิหยังแต่สำหรับใบนั้นมีตัวเลขกำกับอยู่ซึ่งจากที่ได้เบิ่งนี่ก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะอุ๋งอิ๋งได้มีการจับแล้วล่ะนะคะจับแล้วล่ะสำหรับใบนี้เสี่ยนนท์ก็เลยชูให้เฮาได้เบิ่งกัน ตาดีได้ตาร้ายเสียเพราะว่าตัวเลขนี้ตัวเล็กมากๆ แล้วนี่ล่ะแอดมินได้เข้าไปส่องเบิ่งในคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะว่ามีอ่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะคอมเมนต์มาอย่างไรบ้างแอดมินก็ได้มีการเข้าไปส่องปรากฏว่าทุกคนต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าได้ตัวใดเบิ่งบ่เห็นพันนะพี่น้องนะแสดงว่า เอฟ ซี แฟนคลับส่วนมากของอุ๋งอิ๋งนี่นะคะมีแต่รุ่นวัยเกษียณบ่คะพี่น้องอันนี้แอดมินก็บ่ทราบคือกันเนาะพี่น้องเนาะมีแต่วัยเกษียณบ่นี่ที่เขามาคอมเมนต์นะคะว่ามองบ่เห็นมองบ่เห็นนะคะเอาสำหรับคนที่มองไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดมินสิบอกอีกที่นึงนะคะเดี๋ยวสิขึ้นให้หลายๆคนได้เบิ่งแบบชัดเจนแบบชัดเจนแบบซูมคักๆเลยนี่ล่ะนะคะว่าได้ตัวใดสำหรับตัวเลขที่ได้ก็คือสิเป็นห้าหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องชัดเจนนะคะห้าหนึ่งศูนย์แล้วแต่สิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะอาจจะอ่าซื้อเป็นห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาแล้วแต่ดวงนะคะแต่ว่าบางคนบอกว่าข่อยบ่เห็นเป็นเลขนั่นเอาอันนี้ก็แล้วแต่ดวงคือกันวันเถาะเพราะว่าแอดมินก็นี่ล่ะเห็นซ้ำที่แอดมินเห็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าตามที่ได้บอกไปห้าหนึ่งศูนย์โอ้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่เบิ่งคลิปบ่ฮอดนาทีนี้ทุกคนจะไม่ได้ตัวเลขแล้วก็ต้องมีคนเข้าไปคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ค่ะพี่น้องว่าได้ตัวใดถ้าดูไม่ถึงวินาทีนี้บอกเลยนะคะว่าคุณจะไม่ได้โชคอย่างแน่นอนการที่เฮาสิได้โชคค่ะพี่น้องนะคะการที่เฮาสิได้โชคเฮาต้องบ่แม่นว่าสิได้มาง่ายๆเด้การที่แอดมินสิแบบหาตัวเลขมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งก็บ่ง่ายคือกันเนาะพี่น้องเนาะกว่าสิแบบต้องไปส่องเบิ่งต้องไปแกะมาต้องไปนำหานี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะคะก็หามาเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นละนะคะปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวันนี้นะคะประเพณีลอยกระทงนะคะวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าแต่ละจังหวัดค่ะพี่น้องก็คือจัดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่า บ้านน้อยบ้านใหญ่ก็จัด โอ้ แต่ละบ้านก็คือม่วนกันสนุกกันไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อ่าถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะของคนไทยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วอ่านี่ล่ะเรียกได้ว่าอ่าบางพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี้ขึ้นมาพอให้เฮาได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็มองว่าอ่าเป็นประเพณีที่แบบนี่ล่ะควรที่สิอ่ารักษาอนุรักษ์ไว้วันเถาะนะคะ สืบทอดกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าสำหรับประเพณีนี้ก็เป็นประเพณีการขอขมาพระแม่คงคาเนาะพี่น้องเนาะ อันใดที่เฮาอ่าเคยเฮ็ดบ่ดีไว้กับอ่าแม่น้ำวันเถาะก็อ่ามีการให้ให้อ่านี่ล่ะจัดงานประเพณีนี้ขึ้นนะคะ เพื่อให้หลายๆคนรำลึกนึกถึงบุญคุณอ่าแม่น้ำประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องว่าน้ำอ่าเฮ็ดให้เฮาอ่ามีกินมีใช้อิหยังประมาณนี้มีอาบประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้หลายๆคนได้รำลึกนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำก็ให้หลายๆคนพากันอ่าได้ขอขมาในในมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะ เรียกได้ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็จัดกันแบบรื่นเริงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยล่ะ แอดมินได้เห็นแล้วก็ม่วนไปนำเพิ่นได้เห็นทางออนไลน์นี่แหละค่ะพี่น้อง หม้องหั้นก็จัดหม้องนี้ก็จัดก็เป็นตาม่วนของเพิ่นวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ โอเคมาสวัสดีค่ะ